สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา walk one day ฮะ
Vlog one day at กาดกองต้า ข้างหน้า
ต้องมีจริตนิดนึง
เออจริตเนาะต้องมีจริต
เออต้องมีจริต
จริตต้องมา
กินอะไรดี at
Walk one day
one day at กาดกองต้า
ที่อะไร
ห้องสวยมาก
เออก็เหมือนตอนไอโฟนเลย วันนี้เราจะมาถ่าย vlog กัน1 ชั่วโมง
หนึ่งวันไม่ได้หรอทุเรศ1 ชั่วโมงอะ
หนึ่งชั่วโมง มันก็มัน1 ชั่วโมงจริงๆอะ
เออว่ะ
มึงรู้หรือเปล่าว่ากฎหมายอะเขาบอกว่าห้ามถ่ายคลิปโดนเห็นหน้าคนอื่นเต็มๆแล้วนะ
ใช่ต้องไปเบลอ
นอกจากคนคนนั้นจะเต็มใจอะ
มันคือพรบไง
ใช่
ว่าเราทำอะไรบ้างซื้ออะไรบ้าง
เราจะกินโค้กวุ้นแต่รู้ไหมว่าโค้กวุ้น25 บาทแล้วกินโค้กธรรมดาแค่10 บาท
ขอโทษ
จะรู้ไหม
นี่ร้านนี้นะ
มันเพิ่มความเป็น texture เหมือนแบบเซอร์บี้อะไรอย่างเงี้ย
จะรู้
ทำไมกองต้าต้องขายโค้กวุ้นวะ
ที่อื่นไม่มีเหรอ
เขาขายสไปวุ้นได้ปะล่ะ
ไม่เคยเห็นที่อื่นเลย กูเคยเห็นแต่เบียร์วุ้นเท่านั้น
ได้อะไรดีคะ สามารรวยนะ
สาวมันรวยวันนี้เท่าไหร่ละ
แฟนสามารถวันนี้จน
สามารรวยเทดิ ถ่าย
ถ่าย นี่ขอบคุณนะทุกคน
อันนี้เขาถามว่าคลิปอะไร
อ๋อถ่ายคลิปให้
ทำงานค่ะ
ลง
นี่นะคะ
ไหนเดียววิวดู react มึงก่อน
กินก่อน เอาโทรศัพท์มาโทรศัพท์มาอ๋อ
ขยับมาขยับมาขยับ เป็นไง เป็นไง
สดชื่น
เย็นชื่นใจ
สดชื่นเย็นถึงสมอง
เย็นถึงสมอง
สามไม้
นี่ทุกคนมีคนอยากกินลูกชิ้นปิ้งด้วย
ต่อจากโค้กวุ้นก็
โอ้ยน่ากินมาก นี่ต่อจากโคกุลแล้วก็จะมีอะไรนะเอ็นไก่ทอดแล้วก็ลูกชิ้นปิ้ง
เดี๋ยวสักพักคุณป่อง
ทุกคนน่ากินมากเลย มาละ10 บาทเอง เห็นไหมน่ากินปะ สู้ชีวิตมากเลยเว้ย
ต่อจากโค้กวุ้นก็เป็นลูกชิ้นต่อนะคะ
ขอชิมหิวข้าว
กินเลย
ไม่ต้องซูมมากกูขนาดนั้นก็ได้นะเพื่อน
คือ ไม่ได้ซูมขนาดนั้น
ร้อนนะ
อร่อย
ยังกูไม่มีมือ
ลังชิเป๋ง
ลำบาก
มึงจะถือเดินกินใช่ไหมโอเค
ไป
กู
เอาสตรอเบอรี่แก้วเล็กค่ะ เราค่อยไปตัก
นี่ทุกคนเรามากินสตรอเบอรี่โยเกิร์ต อันนี้เมนูนะทุกคนอุ้ยน่ากินมากอ่ะ นี่ทุกคนดู กี่แคลไม่รู้นะวันนี้
ท็อปปิ้งอะไรดีคะได้สองอย่างจ้า
เอา เยลลี่กับคอนเฟก
วันนี้เราจะมากินสักประมาณ 2,000 แคลนะคะแก้วละ 2,000 แคล
2,000 แคล กลับบ้านต่ออีก1,000
จริง
แคล
จริงค่ะ
ดูน่ากินมาก
ใช่
หยิบช้อนได้เลยจ้า
เติมชื่อ TikTok ได้ไงวะ อุ้ยขอโทษ
อะไรวะ
กูหลงคนตาบอด ขอโทษขอโทษ เราไม่ควรอยู่กันสามคนแล้วลุงหลังมากเลย
จริงลุงลัง เขาไม่สนใจเราเลย เขาเดินมาเป็นคู่ เขาไม่สนใจเราเลย เนี่ยนะ เนี่ยนะความมีเพื่อนสามคน แต่อีกสองคนมันเตี้ยเท่ากันไง โดนเน็ตถ่ายก็ยังไม่รู้ตัวเลย ตอนนี้เราอยู่ที่กาดกองต้า เอาตอนนี้เวลา ไม่ได้เซตเวลา ไม่ได้เซตเวลาเลยค่ะ ตอนนี้น่าจะประมาณ5 โมงกว่า 5 โมงกว่าแล้ว สองคนนั้นเขาต้องกลับประมาณ6 โมงกับทุ่มหนึ่ง ซึ่ง อยู่คนเดียว แล้ว โบกมือไปเลย เนี่ย ก็เดินอยู่คนเดียวเนี่ย
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเป็นแก๊งสามคนเป็นตัวประกอบเท่านั้น
เดินมาข้างหน้า
บ้านมึงเลี้ยงนกแน่เลย นกอะไรนกแก้วแน่นอนไม่เห็นนกแก้วสักตัว
ไหนวะ กูเอ็นดูมันเดิน
คนเยอะมาก คนเยอะมากๆนี่ขนาดวันอาทิตย์ฝนจะตก
เออ
แล้วขนาดนี้นี่แบบยังไม่มืดเนาะใช่
อืม
5:30อยู่เลย
นี่นะคะกาดของตาก็เฮ้ยน้องหมา นี่นะคะกาดกองต้าก็จะอยู่ ข้างๆสะพาน รัศดานะคะ จริงๆมันอ่านว่ารัศดาพิ
กินเถอะ
อ่านว่ารัศดาพิเศษใช่ไหม
ใช่
เราอ่านว่า รัชดามาตลอดเลย
รัชดา
ตรงนี้ก็จะเป็น ขายของมือสองขายของเก่า ร้านคนนี้นะคะ เราเคยมาซื้อ โปสเตอร์ฟอเรสต์กัม
เขาอ่านชอช้างกันใช่ รัชดานะกรุงเทพไม่ใช่เหรอวะใช่ งงมากไหน
happy ตอนนี้อยู่ที่โอหัว ตอนนี้อยู่ที่เรากำลังอยู่ที่อัศวิน
อัศวิน
เราอยู่ที่อัศวิน อัศวินคือตลาดที่เปิดทุกวัน ทุกวันตอนเย็นตั้งแต่ประมาณตั้งแต่4 โมงถึง 3 ทุ่ม
ตลาดอัศวินคนฮอตมาก
ใช่ ฮอตเพราะหล่อเหรอเปล่าคนเยอะ
กูจำความที่เรา ตอนนี้เรากูมาหลอกจำได้ กูจำได้ สู้ชีวิตค่ะ
อุ๊ย
สวัสดีค่ะ
อุ๊ย วิวเดินเป็นเซเลบท่านหนึ่งอะ เซเลบท่านหนึ่ง มันเดินผ่านกล้องแบบ
เซเลบท่านหนึ่งไม่สนใจเราทั้งนั้น
เซเลบท่านหนึ่ง
มึงจะซื้ออะไรนะต่างหู
ใช่ตังหูสามคู่50อลังการเวอร์
ใช่แล้ว ถูกจัง เดี๋ยวไปถ่ายตอนเรียก ใช้ตังค์เธอยังไงใช้นี่ ไหนร้านไหน ร้านไหน
ตรงไปอีก ทาโกยากิ นี่ร้าน น้ำหอม
55 บาทเลยจ้า
นี่มึง
เราไปขาย
นี่
อุ๊ย สวย
ฉันถึงบอกไงว่าเธอต้องชอบ
รอเลือกแล้ว มึงดาวสวยปะ สวย สู งาม งามนะ งาม <laughs> ก็สีดำกำลังหาอยู่
โอ้ยคนละ10 บาทเองเหรอ
นี่มันเป็นแบบตังหูเหี่ยว
สวยกัญชาไปเลย
เดี๋ยวขอดูก่อนนะ ดูฝั่งนี้ มึงหยิบให้กูอันหนึ่งดิ แทน
อุ้ยขอโทษขอโทษ
แทน
พอเป็นยัง
หยิบให้อันหนึ่ง
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
นี่ป่ะนี่ป่ะ ใช่ไหม แทน นี่ไงนี่ไงใช่ไหม
อ่าใช่
แทนดูเกะขอบคุณค่ะ ดู
โอ้ย
น่ารักไหม
บริหารเสน่ห์เจ้าหญิง เหมือนนะ
อุ้ยมีอันนี้ด้วย แพนใส่ไปทะเลแพน
ไหนอะไหน
สักอันดีมึงอันนี้สีนี้ดีไหม
ดี
สีขาว แพนหอยแพนหอย กูไม่ต้องยืมตังค์มึงแล้วแพนกูสแกนจ่ายเอา อุ้ย บริหารเสน่ห์เจ้าหญิง จริงก็ดีมาก เฮ้ยน่ารักมากนะ ฮะ หาที่เขาใส่ไปรับทิ้งได้ไหม
ใส่แต่ละสีเนี้ยต้องมีอะไรดีกว่า ต้องวิบวับต้องแบบเนี้ย
มันเบลอไปอ่ะ
เนี่ยมึง
มันเบลอไป โอ๊ย หัวกูหลุดเลย ไม่ได้ มึงสองอันนี้อะไรสวยเนี่ยสองอันนี้ ไม่ได้เอาอันนี้ อันนี้สวยใช่ไหม โอ้ อันนี้นะ อุ้ยมึงฮัลโหลคิตตี้กับก้างปลา อันนี้เอาห้อยนี่ ห้อยนี่ดีปะ ห้อยดี มันงามมากเลย เอออันนี้สวย อะไรอ่ะ แต่เราคุยได้เนาะ
ผมกูยุ่งกว่า
มึงถ่ายสภาพน้ำจิ้มหยด
น้ำจิ้มหยดทุกคน เห็นไหมอี
ไอ้เหี้ยกูเริ่มเผ็ดเผ็ดจนแบบ
คำหนึ่งดิ ขอคำหนึ่งหน่อย
ไอ้เหี้ย
คำหนึ่งมา
กินน้ำหน่อยนะ
กินเลย ไอ้
ตลกอะเหี้ย
กูได้
กูก็เผยคิดว่าเป็นหลอดมาตลอด
น้ำเย็น เอ้ยน้ำโค้กน้ำเย็นมาก ไอ้เหี้ยเผ็ด
มึงดูมันมึงดูมันเผ็ดจนหลอนละ
น้ำเย็น
ถ่ายรูปแป๊บถ่ายวิดีโอแป๊บ
อยากกินโจ๊กหมูแม่คำแปงอ่ะ
เออ
อร่อย
ตรงโชคชัยใช่ไหม
คืออะไรอ่ะ
อร่อยนะแพนโจ๊กหมูอ่ะ
ที่ไหนอะ
แถวโชคชัย
กินบ้างไปกินบ้าง
ที่ไหนอะ
โจ๊กหมูโชคชัยอ่ะเซเว่นโชคชัยอ่ะ
โชคชัยอ่ะตรงใกล้ๆใกล้ๆจอดรถไฟอ่ะ
อร่อยมาก ตอนนั้นกูคิดถึงของ กินไป
ปลาดุกคนเอามาปล่อยแน่นอนนี่
สองไม้กว่า
อืม ก็ปล่อยนั่นไงทำบุญปล่อยปลาดุก
มันจะมีคาเฟ่ไหนที่กูใส่ชุดสีดำไปได้บ้าง
มี
ไม่ใช่ลักทีละไม่ใช่ลักทีละหนึ่ง
มีที่นั้นอ่ะ ที่
เวกอัพ
คาเฟ่เปิดใหม่ที่กูบอกอ่ะ
ไปที่แมมมอส
ที่เป็นคาเฟ่สีขาวอ่ะ
แมมมอสก็ได้
แอมมอนก็ได้คาเฟ่ที่กูไปอ่ะมึงเห็นปะ อะไรนะเอ็มอะไรมิสอะไรอะ เออ
มิสเตอร์โดนัท
มาผ่อนนอนดีกว่าน้องจ๋า เฮ้ยแพนใช่ไหมคนต่างชาติอ่ะ ต้องมากินแตงโมปั่น
จริง
ถ้ากินแตงโมปั่นที่อื่นมันคือแตงโมเฉยๆแต่ที่ไทยจะเป็นน้ำเชื่อมสองช้อนสองช้อนถ้วน
แตง ของช้อน
เฮ้ยแกบูลลี่มา
น้ำเชื่อมบวกกับนมสด
มันก็เลยอร่อย
นมเออ
ไม่ต้องใส่นมก็อร่อยเราต้องไปต่อเลยอัศวินต่อเนาะ
สามารถมากเนาะ อืมถ่าย
เป่งเลยทุกคน
คนแม่งเยอะอ่ะแพน
ดูคนแล้วนี่คือเบื้องหลังการถ่ายทำ ของเรา
คนเยอะ
สามารถมากเนาะ
ทุกคนดูคนดีนี่เห็นเราในกล้องไหมเห็นไหมเห็นไหมเออถ้าดูคนนะ ดูค่ะ
เลี้ยวขวานะจ๊ะ
มีคนจะซื้อเอ็นไก่ทอดค่ะ ไอ้เหี้ยกอดเป็นรถไฟวับเลยสัตว์
ขอโทษทุกคนตรงนี้ที่เดินเกะกะค่ะขอโทษจริงๆ
ขอโทษนะที่นี้
แล้วมึงตรงนี้วิวดีนะน่าถ่ายรูป ตรงเนี้ย โอ้วิวดีมากเลย
โอ้ยหัวยุ่งเวอร์ตัวเอง อันนี้คือบ้านอะไรอ่ะ
เออบ้านใคร
บ้านใครนี่บ้านจันวิโรจน์มันเขียนว่าบ้านจันวิโรจน์แต่ไม่รู้ว่าบ้านใครอะ
บ้านใครไหม
แต่สวยมากนะ
เออเดี๋ยวสวยมากสวยมาก
ไม่รู้ประวัติค่ะคนลำปางแต่ไม่รู้ประวัตินะคะ
นะเอ็มมา ถือกล้อง
มีคนอยู่ในบ้านด้วยมั้ง
ไม่เป็นไร
เขามองว่าเอ๊ะพวกนี้มาทำอะไร
มีคนอยู่ในบ้าน มีคนอยู่ในบ้าน ทุกคนเนี่ยทุกคนเอาจริงป่ะทุกคนเนี่ยตอนนี้งงมากเลยว่าเรายืนทำอะไรกันตรงนี้
เจ้าของบ้านงง
ทุกคนลืมว่างงมากไม่ยืนอะไรกันตรงนี้ค่ะ
ยืนทำไม
เจ้าของบ้านงงเจ้าของบ้านมอง
มาอยู่ด้านนี้มึง
I'm sorry
ต้องหาร้านดีๆนะบ้าน
สิ่งที่เราลืมไปคือการเราบอกเล่าเรื่องข้อมูลของกาดกองต้านะคะแต่เดี๋ยวเราจะ ขึ้นข้อมูลให้ ข้างๆตรงนี้แล้วก็ให้ข้อมูล discredit ต่างๆอยู่ใต้คลิป
ตลาดน้ำอยุธยา มันแบบสุโขทัยอยุธยามันที่เดียวกันนะโอเค
ด้วยความที่ตอนนี้อยู่ที่ตลาดค่ะ อยู่ที่ตลาดค่ะมันก็เลย มันค่อนข้างยากกับการที่จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับ กาดกองต้า เราก็เลยจำเป็นต้องถ่ายวอล์กไปก่อนแล้วก็ความรู้เรื่องกาดกองต้าเราจะให้ ทีหลัง
แฟนเยอะความไหม
กำลังเดิน
ของนี้โอ้กูไม่น่าลืมตังมาเลย
มึงต้องบอกแฟนใช่ไหม
ใช่
โอ๊ยตกใจหมด
ตอนนี้ไม่ต้องตัดนะ